ร่มกาสาวพัสตร์ ทำให้ทั้งผู้ปกครองคือคุณพ่อและก็คุณแม่ ตลอดทั้งวงศาคณาญาติ มีความชื่นชมยินดี ปิติปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เห็นโอกาสลูกชายหัวแก้วหัวแหวนได้บวชกับเขาสักที วันนี้ญาติโยมทั้งหลายมา ณ สถานที่ของบ้านเจ้าภาพนี้ เป็นการแสดงออกบ่งบอกว่าพวกเราทั้งหลายมีน้ำใจ ได้มาส่งเสริมสนับสนุนแก่คณะเจ้าภาพ แก่เจ้าภาพ คือคุณพ่อและก็คุณแม่ และก็มีเจ้านาค เจ้านาคอายุกี่ปีแล้ว 20 20 ครบถ้วนบริบูรณ์พอดี ลูกชาย บวช บวชนั่นแหละลูก บวชก่อนแต่งงานจะดี เห็นไหม อย่าเพิ่งเอา เห็นไหม คนบ้านเราเขาให้บวชก่อน คนไทยถือว่าเป็นลูกผู้ชายนี่ต้องบวช ถ้าไม่บวชนี่ได้ไหม ได้เหมือนกัน แต่ว่ามันคล้ายๆ ว่าเหยียบโลกผิด โลกเขาให้เดินไปเส้นทางนี้นะ เกิดเป็นลูกผู้ชายให้บวชก่อน ก่อนที่จะไปแต่งงาน แต่เราไม่บวชเหมือนกับเดินทางผิด เหยียบโลกผิด นั่นเห็นไหม วันนี้แหละ เจ้านาคก็มีความปลื้มอกปลื้มใจ คุณพ่อก็ปลื้มใจ คุณแม่ก็ดีใจ พ่อก็ยิ้มแย้มแจ่มใส แม่ก็ยิ้มแย้มแจ่มใส เรียกว่า เจ้านาคทำให้พ่อได้ชื่นชม ได้อกชื่นตาบาน เห็นไหม หน้าชื่นตาบาน ถ้าหน้าชื่นตาก็บาน ถ้าหน้าช้ำแล้วตาก็บวม เห็นไหม หน้าชื่นตาบานคือลูกทำความดีไง ลูกชายทำความดี ลูกสาวทำความดี พ่อแม่ชื่นชม พ่อแม่ก็ชื่นใจ หน้าชื่นตาบาน เช่นเดียวกันกับวันนี้ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเจ้าภาพ ได้มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนา ได้มีความเชื่อในพระพุทธศาสนา เพราะว่าบ้านเราเชื่อในพระพุทธศาสนา อันนี้มาจากฝั่งนู้นใช่ไหม ฝั่งนู้นก็มา เมียนมาก็มา เห็นไหม มาบ้านเรา มาส่งเสริม มาสนับสนุน มาแสดงความยินดี เพราะเรานับถือพระพุทธศาสนา เพราะเรานับถือพระพุทธเจ้า มีพระพุทธอยู่หัว เห็นไหม มีพระธรรมอยู่หัว มีพระสงฆ์อยู่หัว มีพ่อมีแม่อยู่หัว ยกมือใส่เกล้า เท้าใส่หัว เวลาเดินทางไปไหนมาไหน พ่อแม่ติดตามเราไปอยู่ นั่นเห็นไหม พระแปลว่าอะไร พระแปลว่าประเสริฐ สิ่งไหนที่มันดี สิ่งไหนที่มันงาม สิ่งนั้นเขาเรียกว่าประเสริฐ เช่น พระบิดาคือพ่อประเสริฐไหมเจ้านาค <laughs> ประเสริฐใช่ไหม พระมารดาคือแม่ประเสริฐไหม ประเสริฐนั่น พระพุทธเจ้าประเสริฐไหม ประเสริฐ พระธรรมก็ประเสริฐ พระสงฆ์ก็ประเสริฐ พระบิดาก็ประเสริฐ พระมารดาก็ประเสริฐ วันนี้เราจึงมาบูชาผู้มีพระคุณคือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ และพระบิดามารดา เขาเรียกว่าตอบบุญแทนคุณพ่อแม่ก็ได้ บวชอย่างไรถึงจะได้ชื่อว่าตอบบุญแทนคุณพ่อแม่ บวชแล้วไปนอนอยู่เฉยๆ ตอบบุญแทนคุณพ่อแม่ได้ไหม <laughs> ไม่ได้ บวชแล้วไม่ทำวัตรตอบบุญแทนคุณพ่อแม่ได้ไหม ไม่ได้ ได้ก็นิดหน่อย เพราะฉะนั้นเจ้านาคจำไว้ให้ดีว่า ส่วนหนึ่งของพ่อของแม่อยู่ในตัวเจ้านาค เห็นไหม ไม่ว่าจะเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขจิตวิญญาณคล้ายกันกับพ่อกับแม่ พระพุทธเจ้าของเราว่าสัมภวธาตุของพ่อของแม่รวมกันจึงเป็นตัวเรา นั่งอยู่นี่ พ่อแม่อยู่นี่ เวลาเจ้านาคบวชเสร็จ เวลาเจ้านาคไปทำวัตรสวดมนต์แผ่เมตตา พ่อแม่อยู่ในตัวเจ้านาคนี่ก็คอยปลาบปลื้มยินดีไปด้วย เวลาบวชเสร็จเจ้านาคไปทำวัตรไปแผ่เมตตา พ่อแม่อยู่บ้าน แม่อยู่บ้าน พ่ออยู่บ้าน แม่ก็ได้บุญ พ่อก็ได้บุญ เพราะนาคทำคุณงามความดี นั่นเห็นไหม เพราะว่าพ่อกับแม่อยู่ที่ตัวเรา อยู่ที่ตัวเจ้านาคนี่ เกิดขึ้นมาตอนเล็กๆ ใครเป็นคนอุ้ม คุณแม่ใช่ไหม คุณแม่อุ้ม ลืมตาขึ้นมามองเห็นหน้าคุณแม่เป็นคนแรก พูดคำแรก พูดคำว่า แม่ เห็นไหม พูดคำว่าแม่แล้วค่อยเรียกคำว่าพ่อต่อมา นั่นคือแม่ แม่อุ้มท้องเรา 9 เดือน 9 เดือน 10 เดือนบางคน ลูกอยู่ในท้องไปเอ็กซเรย์ดูว่าคุณหมอลูกฉันเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง คุณหมอบอกว่าเป็นผู้ชาย แม่ดีใจไหม แม่ดีใจ มีลูกชายถ้าโตขึ้นอยากจะให้ลูกชายบวช นั่น ขนาดเรายังไม่เกิดนะ เรายังไม่ได้โผล่ออกมาเลยแค่อยู่ในท้องของคุณแม่ แค่หมอบอกว่าลูกของคุณเป็นผู้ชายนะแม่ดีใจ มีลูกชายอยากจะให้บวชมีลูกสาวอยากจะให้สืบเชื้อสายมีลูกชายอยากจะให้สืบอายุพระศาสนา จะสืบได้กี่วันกี่เดือนกี่ปีไม่เป็นไรใช่ไหมบวช2 วันก็สืบ2 วันบวช1 เดือนก็สืบอายุพระศาสนาได้1 เดือน20 ปีก็บวชสืบอายุพระพุทธศาสนาได้20 ปีบวชตลอดชีวิตก็สืบอายุพระศาสนาได้ตลอดชีวิตนั่นแหละลูกอยู่ในท้องแม่ท้องใหญ่ๆเวลาเดินไปไหนมาไหนคนก็มองใช่ไหมเวลาเข้าไปห้างสรรพสินค้าไปซื้อสิ่งซื้อของคนมองเวลาขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ขึ้นลำบากลงก็ลำบากกินก็ลำบากเดินไปไหนมาไหนลำบากจะกินเผ็ดกินเปรี้ยวไม่ได้เพราะอะไรหมอสั่งห้ามว่าห้ามกินเผ็ดนะห้ามกินเปรี้ยวนะห้ามกินหวานห้ามกินเค็มนะนั่นคือความรักลูกตั้งแต่อยู่ในท้องขนาดยังไม่เห็นหน้าลูกพอลูกเกิดมาตัวเล็กๆแม่อุ้มท้องแม่อุ้มลูกอุ้มไปหาใครอุ้มไปอวดคนโน้นทีอุ้มไปอวดคนนี้ทีอุ้มไปอวดบ้านโน้นทีอุ้มไปอวดบ้านโน้นทีนี่ลูกชายฉันนะนี่น่ารักไหมนี่ลูกสาวฉันนะนี่น่ารักไหมนั่นคือความห่วงใยของคุณแม่ประคับประคองประคบประหงมจนลูกเติบโตกว่าจะเติบกว่าจะโตเลี้ยงลูกเวลาลูกร้องแม่ทำงานอยู่แม่รีบไปหาลูกเพราะอะไรกลัวยุงกัดลูกกลัวงูจะกัดลูกกลัวลูกต้องการอะไรลูกอยากได้อะไรแม่ให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างเห็นไหมตอนที่เป็นเด็กๆมือสองมือที่นาคที่เจ้านาคอยู่สองเท้าที่เจ้านาคมีอยู่นี้แม่เคยจูบแล้วจูบที่มือเจ้านาคแม่เคยจูบที่ฝ่าเท้าของเจ้านาคด้วยเห็นไหมตอนเด็กๆลูกบางคนโตขึ้น เท้าที่แม่เคยจูบ กลับกระทืบเท้าใส่แม่ก็มี เห็นไหม ลูกบางคนมีไหมนี่ มีนั่นเห็นไหม ลูกที่ไม่พยายาม ลูกที่ไม่ รักษาวงตระกูลของพ่อของแม่ เท้าที่แม่เคยจูบตั้งแต่ตอนเป็นเด็ก บานวันดีคืนดีโตขึ้น เมื่อไม่พอใจก็กระทืบเท้าใส่แม่ มือที่แม่เคยจูบ มือที่แม่เคยหอม วันดีคืนดีก็ชี้ แม่ สั่งพ่อสั่งแม่ให้ทำอย่างนั้นให้ทำอย่างนี้ ด้วยความรักลูกที่สุดในชีวิต แม่ไม่หวังอะไรในชีวิตนี้ แม่ต้องการให้ลูกเติบโตเติบใหญ่มีชีวิตได้ทำมาหากินเลี้ยงชีวิตของเจ้าของให้มันรอด แม่ดีใจ วันนี้แม่มีความภาคภูมิใจที่สุด แม่ปลาบปลื้มยินดีที่สุดที่ลูกชายคนนี้จะได้ทำหน้าที่ของลูกผู้ชาย ลูกมีอยู่3ชนิด 1. อภิชาตบุตร แปลว่าลูกที่ดีกว่าพ่อ ลูกที่ดีกว่าแม่ เช่น แม่มีศีล5แต่ลูกชายมีศีล8ลูกชายมีศีล227ดีกว่าพ่อดีกว่าแม่ อันที่สอง อนุชาตบุตร ลูกที่เสมอกับพ่อเสมอกับแม่ แม่ดีเท่านี้นะ ลูกชายลูกสาวก็ดีเท่านี้นะ นี่เสมอกัน อันที่สามอวชาตบุตร ลูกที่แย่กว่าพ่อกว่าแม่ มีไหม มีไหม มี อวชาตบุตร ลูกที่แย่กว่าพ่อ ลูกที่แย่กว่าแม่ อวชาตบุตร ยกตัวอย่างเช่น ลูกที่พาพ่อพาแม่ขึ้นโรงพัก เขาเรียกว่าลากพ่อลากแม่ไปโรงพัก เพราะอะไร ผิดบ้านพานเมืองทะเลาะวิวาท ยาเสพติดบ้าง ตำรวจเจ้าหน้าที่ ราชการมาจับไปขึ้นโรงพัก ใครไปประกันตัว แม่ใช่ไหม แม่ไปประกันตัวนั่นนี่เขาเรียกว่าลากพ่อลากแม่ขึ้นไปไหน ขึ้นไปคุกขึ้นไปตารางขึ้นไปศาลเขาเรียกว่าลูกอะไร ลูกลาก ดีไหมนี่ ไม่ดี ลูกลาก ทีนี้ลูกเลิศลูกประเสริฐลูกดีลูกงามพาพ่อพาแม่ขึ้นไปสวรรค์ พาพ่อพาแม่จากที่พ่อแม่ไม่มีศรัทธาในพระศาสนา ให้พ่อให้แม่ได้มีศรัทธาในพระศาสนา จากพ่อแม่ที่ไม่เคยเข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรม จากพ่อแม่ที่ไม่มีศีลห้า จากพ่อแม่ไม่รู้จักพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ลูกเลิศลูกฉลาด ลูกคนนี้แนะนำพ่อแนะนำแม่ ให้พ่อให้แม่ได้เข้าอกเข้าใจถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อันนี้เขาเรียกว่าลูกเลิศ ลูกประเสริฐ ลูกดีกว่าพ่อ ลูกดีกว่าแม่ เห็นไหม ดึงพ่อดึงแม่ให้ขึ้นสู่สวรรค์ได้ มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง โยมคนหนึ่งแกตายไป แกไม่ได้ทำบุญอะไรเลย แกทำอยู่แต่ไม่ได้ทำมาก ตายไป พอตายไปคนไม่ได้ทำบุญมากญาติโยม ต้องไปเจอพญายม ถ้าพวกเราทำบุญมากเยอะๆ ไม่ต้องเจอพญายมไปเป็นเทวดาเลย ไม่ต้องคุยกับพญายม แต่ถ้าเรายังมีบาปยังมีบุญน้อยอยู่ พญายมก็จะถามเรียกมาถาม ให้ลูกน้องคือยมบาล ยมบาลไปเรียกมาถามสิว่าเป็นมนุษย์นี่ได้ทำอะไรบ้าง ได้เคยทำคุณงามความดีอะไรบ้าง พอจะไปเกิดบนสวรรค์ได้ไหม พอจะไปเกิดเป็นมนุษย์ได้ไหม ก็เลยให้ลูกน้องคือยมบาลนี่ไปเรียกมา ยายคนนี้ตายไปก็ไปเรียกมา ปรากฏว่าเปิดบัญชีดู เปิดบัญชีดู โอ้ บุญไม่ได้ทำเท่าไหร่ สมควรจะลงไปนรก อ้าว ทีนี้พระยมบาลก็เลยจับโยนเลย เขาไม่ได้พูดมากนะ ยมบาล เขารู้จักหมดว่ามนุษย์ทำอะไรอยู่ เมืองยมบาลนี้ก็แปลกนะญาติโยมนะ เขารู้จักนะว่าเราทำอะไรอยู่ ก็เลยจับโยนลงไป โยนลงไปในนรก ปรากฏว่ามีผ้าเหลืองมารองรับไว้ เอ๊ะ พญายมก็สงสัยมันอะไรนี่ เอาโยนใหม่สิ ยมบาล ยมบาลก็เลยโยนไปใหม่อีก ปรากฏว่ามีผ้าเหลืองมารองรับอีก โยนทีไรก็มีผ้าเหลืองมารองรับ ก็เลยเรียกมาถามว่า นี่ ตอนเป็นมนุษย์นี่เจ้าทำบุญอะไรไว้ เจ้าอย่าโกหกเรานะ นางนี้ก็นึกไม่ออกว่าตัวเองทำอะไรไว้ ยมบาลก็เลยช่วยให้นึก สงสัยจะมีลูกชายอยู่คนหนึ่ง อายุ 7 ขวบ แม่ตาย ญาติพี่น้องจับบวชหน้าไฟ บวชเณรหน้าไฟ พอบวชเสร็จก็เลยทำวัตรสวดมนต์อยู่กับหลวงพ่อนั่นแหละ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับแม่ที่ตายไป ปรากฏว่าแม่ไม่ตกนรก เพราะเณรน้อยได้ทำวัตรสวดมนต์อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้แก่แม่ที่ตายไป รอดตายเพราะอะไร เพราะมีลูกชายได้บวชเป็นเณรน้อยแค่นั้น ลูกชายบวชเป็นเณรน้อย แต่บวชแล้วอยู่กับหลวงพ่อ บวชแล้วทำวัตรนะ ทำวัตรสวดมนต์ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แม่ โยมแม่ที่ตายไป ปรากฏว่าโยมแม่โดนยมบาลจับลงโยนลง มีผ้าเหลืองมารองรับทุกทีทุกที ก็เลยสงสัย ก็เลยเรียกมาถาม ทราบความว่าลูกชายบวชเป็นเณรน้อย นั่นแหละเขาเรียกว่าคนมีบุญ วันนี้ทางคณะเจ้าภาพเป็นผู้มีบุญ ถ้าไม่มีบุญไม่มีโอกาสได้มาพบพระพุทธศาสนา ถ้าไม่มีบุญไม่มีโอกาสได้ฟังเทศน์ฟังธรรม ถ้าไม่มีบุญไม่มีอายุยืนยาวขนาดนี้ 50 ปี 40 ปี 60 ปีก็ถือว่าเยอะแล้วนะ เกิดมาดีเพราะมีบุญ อยู่มาได้ทุกวันนี้เพราะมีคุณงามความดีที่เคยทำไว้ตั้งแต่อดีตและปัจจุบัน บุญเป็นเงาเฝ้าตามติด บุญเป็นมิตรคอยช่วยเหลือเอื้ออารี ห่างราคีพ้นโพยภัย บุญพิทักษ์บุญรักษา บุญนำพาพบสุขใส แม้นชีพย่อยยับดับล่วงไป บุญส่งให้สุขาวดี คนมีบุญจะมีความสุข วันนี้ทางคณะเจ้าภาพคือคุณพ่อและก็คุณแม่มีความสุขไหม มีความสุข พรุ่งนี้ก็จะนำลูกชายเข้าไปสู่วัดวาอาราม เข้าไปบวช จากที่เคยอุ้มท้องมา 9 เดือน พรุ่งนี้เปลี่ยนเป็นอุ้มอะไร คุณแม่ อุ้มผ้าไตร คุณพ่ออุ้มอะไร สะพายบาตร เห็นไหม จากที่เคยอุ้มลูกชายมา 9 เดือน เปลี่ยนแล้วพรุ่งนี้เปลี่ยนเป็นอุ้มผ้าไตร อุ้มผ้าไตร ใครๆ เขาก็อุ้มกันหมดทุกคนนั่นแหละเนาะ แต่มันไม่ปลื้มใจเหมือนอุ้มผ้าไตรที่ลูกชายของตัวเองได้บวช ผ้าไตรนะอุ้มที่ไหนก็ได้ แต่นี่เป็นไตรที่ลูกชายจะใส่บวชจะห่มบวช จะครองบวชในวันพรุ่งนี้ แม่ก็มีความภาคภูมิใจแม่อุ้มผ้าไตร พ่อสะพายบาตรถือตาลปัตรไปพร้อมวงศาคณาญาติถืออุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นมุ้งหมอนเสื่อผ้าห่ม เป็นความปลาบปลื้มใจอนุโมทนา ยินดีกับทาง คุณพ่อและยินดีกับทางคุณแม่และยินดีกับทางเจ้านาค บวชแล้วทำอย่างไร ถึงจะได้บุญ บวชแล้วทำอย่างไรถึงจะได้บุญ ง่ายๆสั้นๆมีบาตรต้องโปรดมีโบสถ์ต้องลง มีอาบัติต้องปลง จึงจะเป็นพระสงฆ์ในยุค 5G นี้ บาตร ก็ต้องบิณฑบาต มีโบสถ์ก็ต้องลงไปทำวัดเช้าเย็น มีอาบัติก็ต้องปลงอาบัติเห็นพระใหม่เห็นพระเก่าเขาทำเราก็ทำตามเขา มีอาบัติต้องปลงจึงจะเป็นพระสงฆ์ในยุคที่ทันสมัยนี้นั่นแหละทำสิ่งเหล่านี้ได้เรียกว่าการปฏิบัติตัวของพระใหม่พ่อแม่อยู่ในตัวของเจ้านาคก็มีความปลาบปลื้มยินดีพออกพอใจด้วย เห็นไหม วันนี้ดีใจที่สุดคงจะปลื้มอกปลื้มใจไปนานไม่มีโอกาสอย่างนี้อีกแล้วลูกชายหัวแก้วหัวแหวนแม้จะ30 ปีนะบางคนญาติโยม อยากให้ลูกบวชลูกมันไม่บวชนี่ มันไปแต่งงานแล้ววันดีคืนดีแม่ผมอยากจะบวชอ้าว นึกขึ้นมาได้อย่างไร นึกถึงอดีตแม่ผมนึกถึงอดีต ผมไม่เคยพูดคำว่ารักแม่เลย แต่วันนี้ผมอยากพูดคำว่ารักคุณแม่ สายไหม ไม่สาย เพราะว่าแม่ยังมีชีวิตอยู่ ถึงเขาจะ30 ปี เขาไปแต่งงานก่อนแล้วเขากลับมาใหม่เขาอยากจะบวชเขาบอกแม่ว่าแม่ผมอยากจะบวช ผมไม่เคย พูดกับแม่ว่ารักแม่ แต่วันนี้ผมขอกอดแม่ ผมพูดคำว่ารักแม่อันนั้นยังดีนะญาติโยมนะ บางคน อันนี้ร้ายมากเห็นไหมไม่เคยพูดคำว่ารักแม่รักพ่อเลยไปพูดตอนไหน พูดตอนแม่นอนอยู่ใน หีบศพ เสียดาย ต้องพูดตอนไหน พูดตอนที่แม่มีชีวิตอยู่ พูดตอนที่พ่อยังมีชีวิตอยู่ ถ้าพ่อตายแล้ว แม่ตายแล้ว บอกรักได้ไหม รักได้ แต่แม่ไม่ได้ยิน พ่อไม่ได้ยิน นี่แหละไม่จำเป็นต้องบอกว่ารักแม่ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องบอกว่ารักคุณพ่อก็ได้ แต่การกระทำของเจ้านาคแสดงออกบ่งบอกว่านี้คือความกตัญญูกตเวทีของลูกชายหัวแก้วหัวแหวนประการหนึ่ง เขาเรียกกันว่าบวชแทนค่าน้ำนม กตัญญูรู้คุณท่านสำคัญนัก นี้เป็นหลักคนดีมีครบถ้วน ตอบแทนท่านให้งามตามสมควร คนดีล้วนยึดมั่นกตัญญู บ้านเคยอยู่ อู่เคยนอน หมอนเคยหนุน บุญคุณที่เคยพึ่ง ห้ามลืม คนกตัญญูกตเวทีคือคนดีมียี่ห้อ ยี่ห้อรถก็มีนะ รถยุโรปก็มียี่ห้อหนึ่งนะ รถญี่ปุ่นก็มียี่ห้อหนึ่ง รถไทยก็มียี่ห้อหนึ่งนะ เสื้อผ้าก็มีแบรนด์เนมกับโนเนมนะ คนก็มีเหมือนกันนะ คนมียี่ห้อคือคนเป็นแบรนด์เนม คนมียี่ห้อคือคนกตัญญูกตเวที เขาเรียกว่าคนมียี่ห้อ กตัญญูแปลว่ารู้คุณ กตเวทีแปลว่าตอบคุณ รู้เฉยๆไม่ใช่ ต้องตอบแทนบุญคุณของท่านด้วย เช่นเจ้านาคกำลังตอบแทนบุญคุณของพ่อของแม่ในวันนี้และก็วันพรุ่งนี้ วันนี้เจ้านาคยังมีศีลห้าอยู่ พรุ่งนี้เจ้านาคจะเป็นผู้ที่มีศีล 227 จะเป็นเรียกว่าอุดมเพศ วันพรุ่งนี้เจ้านาคก็จะไปรับผ้าจากแม่ กราบแม่ก่อน เห็นไหม กราบแม่เสร็จเข้าไปหาพระอุปัชฌาย์ประมาณ 30 นาทีห่มผ้ามา ห่มผ้ามาถือบาตรมา แม่ต้องกราบพระแล้วทีนี้ เพราะอะไร เขาเรียกว่าอุดมเพศ มีศีลมากกว่าแม่ ตอนไปรับบาตรจากแม่นะกราบแม่ก่อนนะ แม่ก็มอบผ้าไตรให้ แม่กราบแม่เสร็จ แม่มอบผ้าไตรให้ เอาผ้าไตรไปหาอุปัชฌาย์ อุปัชฌาย์ก็สวนยติ เรียกว่ากลับมาห่มผ้ามา แม่เห็นแม่ดีใจ พ่อเห็นพ่อปลื้มใจ หน้าชื่นตาบาน ลูกชายได้บวช ทีนี้ แม่ก็ต้องกราบลูกชาย แม่ก็ต้องไหว้ลูกชาย เห็นไหม เพราะเป็นอุดมเพศ เป็นเพศที่มีศีล นั่นแหละ บ้านเรา ศาสนาเรา สังคมเรา อยู่กับสังคมเหล่านี้มาชั่วอายุคนหลายร้อยปี มีความเป็นอยู่สงบสันติ เพราะมีวัดมีวา มีพระพุทธศาสนา มีบุญมีศีล มีความกตัญญู มีกตเวที ซึ่งกันและกัน มีความเอื้อ